แมนอยู่
โอ้ย
อ่ะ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 
อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ย
อ่ะ อีหยังอ่ะ
โอ้ยโอ้ยขนหัวลุกยากเลยขนกิ้งลุกยาก
วิอา ครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกทุกท่านนะครับผม ป้าต่อยกลับมาวินไปแล้วท่านผู้ชมเอ้ยท่านผู้ชมครับ หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับผมนะ วันนี้ผมอยู่ที่ อ่าอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับผมท่านผู้ชมทำไมถึงได้มาอยู่ที่นี่ เพราะว่าผมผ่านมาจากจังหวัดเลย ซึ่งผมก็ขี่รถผ่านมาตั้งแต่ตรงถนนเส้นนู้นแหละครับท่านผู้ชมนะ ซึ่งอ่าเราไม่สามารถที่จะแงะซ้ายแงะขวาก็คือว่าเราต้องขับรถเนาะพอดีผมแงะมาเจอศาลปู่ตาเหมือนปู่ตา ที่นี่บ่งบอกให้ผมเจอท่านผู้ชมนะครับเหมือนบ่งบอกให้เรามาเจอ นะครับ อ่าวันนี้ผมมากับทางช่องมาวิน กับป้าต่อยนะครับก็หลังจากมาจากจังหวัดเลยก็มา กำลังจะกลับนะครับเจอที่ศาลปู่ตานะครับท่านผู้ชมนะ อ่าผมไม่รู้ชื่อว่าชื่ออะไรเลย เออนะครับ หูได้ว่าศาลปู่ตา นะครับผมนะ เป็นไงอาต่อย ฮะ
ขนหัวลุกเลย
ขนลุกวะ
ขนกิ้งลุก
นี่แหละอาวิน
บอง
อาวินขนลุกเลยอาวินยังขนลุกอยู่
มีแต่ผ้าสีแดงผูกเต็มไหม
นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งคุณ
เลย
เอออาบาอีหลีขนลุกอีหลี
บอมัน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 
เออ มันแบบมันมีอาถรรพ์นี่เนาะ
มันมีผ้าสีแดงผูก
นะครับ สร้างถวายเมื่อปีสองห้าสามหกท่านผู้ชมศาลที่นี่ ศาลที่นี่เก้าแก่เดี๋ยวอาวินปีสามหกเลย
สองพันห้าร้อย
เนี่ยสามสิบหกเลยคือคือคือบ่งบอกพ่อสอเลยการสั่ง ฮะ
ศาลเก่าหลังนี้
เฮ้ย
อาจจะเป็นศาลที่เป็น เป็นที่อยู่
ไปไปแล้วไปเบิ้งไปเบิ้งเลย เบิ้งกันเลยอ่า ผมก็ขนลุกเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยอ่าเขามีสวิตช์ปิดเปิดพร้อม เปิดอีหยังอ่ะสงสัยไอ้เขาเปิดไฟหรือเปล่าท่านผู้ชม เห็นไหม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยมาดู
ไปคนเดียว
เอาอา สารมาเนี่ย
แม่น
ขนลุกเลย
อาจจะแม่นศาลเก่า
โอ้นี่นี่ หนึ่งพฤศจิกาปีสองห้าสามหกเลขพศสามกันท่านผู้ชม
มันมีเสาเสาเก่าอยู่ตรงนี้อาไปอาไปดูศาลที่ตรงนี้
โอ้โหอาขนลุกเลยอาผม ตรงนั้นขนลุกเลยท่านผู้ชม อืม โอ้ตรงนี้ท่านผู้ชมคือศาลเก่าปู่ สังเกตดีนะถ้าเรามาขอครั้งแรกนะเลขมาสิเขาได้อานะครับผมนะจริงๆนะท่านผู้ชม เลขมาสิเขาอีหลีเด้
อืม
เมียนอยู่
โอ้ยเฮ้ยอ่ะอ่ะอ่ะเอ้ย
อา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  อา อีหยังอ่ะ
เฮ้ยโอ้ยขนหัวลุกหยาบเลยขนขี้ลุกหยาบเลย
วิอาผม อา
โอ้โอ้สาวไปขอสาวไปขอ
อาวินอาวินอาวินอัมวา อัมวาเป็นหุบหุบ จังไรแล้วนะอาวินนะ
เฮ้ย
ท่านผู้ชม
สาวสาวไปขอ
โอ้โหขนลุกเลยอ่ะอุ้ยยังยังก่อนอา อาระวังนะอา ระวังท่านผู้ชมครับผมขอโทษขออภัยนะครับที่เสียงดังนะครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมนะ
ด้านหลังเป็นต้นเสีย
อุ้ยอุ้ยท่านผู้ชม
โกโกดำตรงนั้นนะ ด้านหลังหลังศาล
โอ้โหท่านผู้ชมเฮ้ย
ไปนะครับท่านผู้ชม
ทางเก้าแก้คน โอ้โหท่านผู้ชม เงาวิน ข้างหลังเป็นเขี้ยยังอ่ะ โกบโกบ่ะ รอดอ่าลึกลับไปป่ะ อ่ะอ่ะมังสันนะกับมี่ สันนะกับมี่ นางก็ดัก ระวังนะครับท่านผู้ชมนะผมก็ระวังอยู่เพราะว่าเราก็ ลง โอ้อายังดี ยังขนลุกแห้งเลยอ่ะ ยุ่งง่ายหลาย โอ้โหท่านผู้ชมยุ่งใหญ่เยอะเลย ป๊าดเอาเอาต่อย
ขนขี้
เอาต่อย แม่งมุมตัวบักใหญ่เลย
สวย
พี่ นึกว่าบึ้งเลยแหละที่แรกอ่ะ
ค่ะ
เนี่ย
ไม่นุ่มหรือเปล่า
ตัวบักใหญ่เลย แมงมุมยักษ์ อ่า
โมเมนเจ้าที่เป็นบริวารเป็น
เนี่ยนะอาอู้อาคนลุกเลยอา คนลุกแห้งอีอา คนลุกคักอี อืมปูเอ้ยเอาตรงๆนะปูเด้อ ปังๆนะปูเด้อให้เพิ่น เออได้โชคได้ลาภลูกหลานมาขอปูครั้งแรกพร้อม อ่าลูกหลานแนมมาลูกหลานก็เห็นปูเลยลูกหลานก็ ติดใจเลยลูกหลานก็คือลูกหลานอยากมาหาปูโดยตรงเลย อ่าลูกหลานมาครั้งแรกลูกหลานก็เห็นปูเลย เอาตรงๆนะปูเด้อมื้อนี้ลูกหลานสิมาขอปูก็คือ เลขถูกกับเลขเซียมซี่พ่อเด้อปูเด้อ เอาถอยไปแต่คนลุกเนาะถอยเนาะ อืม ขนลุกนะท่านผู้ชม ซึ่งอองตรงนะท่านผู้ชมนะศาลใหม่ๆมักจะให้เลขเข้านะท่านผู้ชมนะ เอาอาเลขทูปไผ่อ่ะ
เรียน
เอาดู นี่อาท่านผู้ชมแป๊บนึงนะ ผมขอ ผมขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนิดนึงนะครับท่านผู้ชมนะ ขอดูก่อนเพราะว่า อ่า ผมไม่รู้ว่า เอ้า ไอ้สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้าเลขทูป
อันนี้มีมีคนมาจุดนะท่านผู้ชมนะ สองเจ็ดเก้ามีคนมาจุดนะครับ
เขียนถูกที่เวลา
เออมีคนมาจุดอ่า
เมื่อนี้ว่าจุดเกิดเนาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาขอออกคือเขาเพราะเขาต้องมาจุดนะนะครับท่านผู้ชม
สองเจ็ดเก้าเนาะ
อืม
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้าท่านผู้ชม
เป็นเลขทูปที่มี คนมาจุดก้อนอ่าไว้ก้อนหน้านี้นะครับสองจุดเก้านะครับท่านผู้ชม
เมนนะวิน
นะครับเดี๋ยว
แมน
ทีมงานจะได้
โอ้อยู่อยู่อ้อมๆกันเลยเด้อ
สิ่งของกล่าวมาบอกกล่าวขออนุญาต
แมน
ขอชมขอลาภ ปูตา
ประกาศประกาศห่างจากอาวินเลยนี่
อืมค่ะค่ะแต่ว่า
ไปท่านผู้ชมนะครับโอเคครับผมไปครับเดี๋ยวไปขอโชคขอลาภปู่ครับผม
ว่าเป็นคืออีหยังมาจับขาเลย
ฮะ
เป็นคืออีหยังมาจับ
อ๋อเสร็จนี้ต่อ
ยังอร่อยอร่อย นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้เด้อเพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเก้ามันก่อนเดี๋ยวเตรียม
ตอนอำเขามาสำรวจเบิ่งหันเทียมมาผู้เดียวมาอาวินอยู่เดียวถึงบ่
เออ
อำยังเขามาได้ได้เคืองทางนี่ ขนลุกสู้ยางออกเลย
โอ้
อาวินก็อยู่ทั้งรถเบิ่งหัน
ที่ใจอีหยังมาลูบขาไหม
อืม
เตรียมของก่อน
ไปท่านผู้ชมโอเคครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ต้องเลยนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ คือเอาตรงๆนะเดี๋ยวจะบอกมีอะไรอีกอย่างหนึ่งนะคือ ถ้าแบบว่า เอาแบบ คือจะพูดอันดับแรกก่อน คือผมเนี่ยที่ว่ามามาถ่ายปูอ่า โน่นปอแดงเนาะ แล้วขากลับผมก็กลับมา ผมก็เห็น ก็คือขับขับรถทั่วไปแหละขับไปปุ๊บจู่ๆผมแงะซ้ายมาเห็นจังเจอจังหวะพอดีไหม เอ้า ศาลปู่ตา
ขนาดตามครับผมโลกมาขึ้นเลย
ยังมาขึ้นเลยดิจู่ๆคือผมขากลับผมกลับกลางคืนแล้วผมก็ขับรถคือที่เนี้ยไม่มีไฟไฟแสงสว่างตรงนี้นะไม่มี
นี่ครับ
แล้วผมผมแบบไปแงะเห็นว่าเอ้าปู่ตา เอาคือมีศาลอยู่นี่ แล้วผมก็บอกว่าเดี๋ยวลูกหลานจะมางวดนี้งวดหน้าก็คือก็คือก็คืองวดนี้เห็นไหมล่ะลูกหลานลูกหลานจะมางวดหน้าเด้อก็คืองวดนี้แหละ นี่เดี๋ยวมาให้หลี อาวินว่ะ
คล้ายๆกับว่าเพิ่นโดนจิตโดนใจให้มาเห็นให้เห็นเพิ่นอยู่
ให้เห็นเมียน ท่านผู้ชมเอาตรงนะคือผม ขนลุกมากๆนะครับขนลุกมากๆขนลุกจริงๆที่ศาลปู่ตาที่นี่คือเราก็เรียกว่าชื่อศาลปู่ตาก็แล้วกันเพราะว่าเราไม่มีเราไม่รู้ชื่อนะ
แต่แต่มีมีป้ายชื่ออยู่ตรงนั้น
ว่าว่า
ระวังศาลปู่ตา
ศาลปู่ตา
ศาลปู่ตาเฉยๆไงแต่แต่ไม่มีชื่อ
แต่ไม่ไม่มีชื่อครับแค่ศาลปู่ตา
ไม่มีชื่อแบบว่าเออว่าศาลปู่ตา นะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะวงเล็บก็คือศาลปู่ตาวงเล็บคือชุมแพเนาะ เออเพราะว่าเพราะว่าศาลปู่ตามันมีหลายที่ไง
ต้องครับ
อ่าแต่ว่าเราก็วงเล็บว่าชุมแพนะครับจังหวัดจังหวัดขอนแก่น
แค่อยู่ขอนแก่น
อ่า
ถูกต้องครับผม
จังหวัดขอนแก่น
อ่าอยู่จังหวัดขอนแก่น อ่า เพราะว่า คือจังมั่นใจได้อ่าถ้าได้มาขอโชคขอลาภที่นี่หรือหรือเพิ่นดลจิตดลใจให้เห็นท่านผู้ชมเลขมักสิเขานะครับเลขมักสิเขาเพิ่นให้โชคให้ลาภเฮา อ่า ผมพูดกับปู่ว่าเดี๋ยวลูกหลานสิมากราบปู่ให้เด้อปู่เด้องวดหน้าเด้อ หลังจากงวดที่แล้วที่ผมมาถ่ายคลิปผมเห็น แล้วผมก็ได้มางวดนี้จริงๆท่านผู้ชมนะครับอืม นะครับผม โว้เหรอคนลุกด่าเนาะ คนลุกอยู่
เขามาที่เด็ก
อุ้ยมึงหันไหมอาวินเที่ยวยามขอกลุ่มกันไหม แล้วก็สีไหมนึกเอาไว้ ก็แหมเอาหรือว่าหนูเรียนหรือเปล่าหรือยังไง
คล้ายๆคล้ายๆเป็นให้สัญญาณต้อนรับบ่
เขาบอกหมูด่า นะครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับที่เสียงดังนะครับท่านผู้ชมนะแต่ว่าคือผมนี่เพิ่มเพิ่มไมค์นะครับถ้าว่า ก็เอาประมาณนี้แหละนะครับผมนะ
ตกใจ
มา สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โมตัสสะ สาธุ
สาธุสาธุ
สา สาธุเด้อเจ้าปู่เจ้าที่เจ้า อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้คือศาลปู่ตา
ครับ
มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวินชาแนลลูกหมาคนเดิมปาต่อยคนมีเส้น
ทำไมวางไว้กลาง
อ่าก็ได้เดินทางมากลางค่ำกลางคืนซึ่งลูกหลานนี่ก็อยู่พุ่นละจังหวัดร้อยเอ็ดมาจากจังหวัดเลยครับเพื่อจะเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดร้อยเอ็ด ก็หนุ่มอาร์มก็ขับรถมา ก็ได้พาทีมงานลงมาสักการะกราบไหว้ด้วยเหตุที่ว่าหนุ่มอาร์มได้เหลือบมาเห็นศาลปู่ตาคล้ายๆก็ว่าปู่นี่ดลจิตดลใจให้หนุ่มอาร์มเห็น เพื่อได้ลงมาสักการะกราบไหว้ได้มาขออนุญาตถ่ายทำขอโชคขอลาภซึ่ง ปู่ ต้อง มีของดีๆให้กับลูกหลานทีมงานทั้งสามช่อง มื้อนี้ลูกหลานจึงตั้งใจ ลงมาจากรถและมาขอกราบขอ อนุญาตถ่ายทำคลิปและขอโชคขอลาภเพื่อเป็นสะพานบุญ เชื่อมไปฝากไปตอน เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้าน ทั่วประเทศทั่วโลก ให้ได้รับโชคลาภของงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง สามโตตรงๆปังๆมื้อนี้ลูกหลานกสิขอเสี่ยงทายเซียมซี่กับการจุดธูป ขอให้ปู่ตา อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้โปรดเมตตาสงสารให้ลูกให้หลานได้รับโชคสามตัวตรงๆของงวดนี้ด้วยเทอญ
สาธุ คนลุกอีหลี
คนรู้ว่าเศร้าเรื่อง
เมียนอีหลีคนลุก
แล้วก็เป็นหัวใจวิวเนี่ย
เมียน
เป็นหัวใจวิวเป็น คนหัวนี่ยุ่งยากยุ่งยากเลยครับท่านผู้ชม
อืม มา
เป็นหัวใจวิววิว
เอากล้องคอย
ตกใจแล้ว
อืม
อยู่ดีๆสังกะสีคือจั่งแห้ง
เอาเด้อปูเด้อ มื้อนี้กะลูกหลานมากันสามช่อง ลูกหลานก็เดินทางมาไกลมาจากจังหวัดเลยแล้วก็มามาผ่านมาขอนแก่น ที่ลูกหลานได้ว่าสิมาหาปูเนี่ยลูกหลานก็ได้มาหาปูอีหลี ถ้าปูโดนจิตโดนใจให้ลูกหลานเห็นปูต้องการอีหยัง ต้องการแบบไหนแสงสว่าง หรือต้องการพัฒนาหมองนี้พื้นที่นี้หรือหรือปูที่ปูต้องการที่
ไอโซลาร์เซลล์ไอโซลาร์เซลล์
บ่งบอก อ่าบ่งบอกให้ลูกหลานให้มาหาปูเนี่ย ให้ตรงตรงสามตัวตรงตรงนะปูเด้อ หรือปูต้องการแบบไหน หรือว่าต้องการที่ ให้รางวัลที่หนึ่งเพิ่นเลย จัดปังๆได้นะปูเด้อสิเอาหมอลำมาให้ปูเบิ่งดีๆเลย นะวินนะ
แม่
อืม ถ้าปูมัก อ่าที่ปูทิ้งสิ่งที่ปูต้องการแล้วเนี่ยลูกหลานสิมาขอปูแค่เซียมซี่กับเลขธูปเท่านั้นนะปูเด้อจัดไปเพิ่นสามตรงตรงโลด
เออ
หมายแรกครับผมท่านผู้ชม
หมายเลขครับ
หมายเลขสี่ครับ
หมายเลขสี่ครับเป็นสี่หมายเลข
หมายเลขสี่นะครับ หมายที่สองนะปูเด้อถ้ามักตัวไหนถ้าวัด เลขที่ออกตัวไหนก็หยิบมาโหลดนะปู หมายที่สองครับ
ที่สอง
ได้มา หมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ด
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
ครับผม
เจ็ดกับหนึ่งพี่น้องกันนะครับ
หมายที่สามครับ ได้มาหมายเลขหนึ่ง
สี่
เจ็ดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
คนลูกดา โอ้
สี่เจ็ดหนึ่ง การจุดธูป นะครับที่เขย่าเซ็กซี่ของหมู่บ้านนะครับ
เมียนครับ
เดี๋ยวไปสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเลขธูปนะครับ
ขนลุกดายังยังขนลุกอยู่ อยู่อยู่เลย
เลขถูกเลขถูกไปแล้วล่ะเอ้า
ดา ไปไหมไปเอามามาเดี๋ยวท่านผู้ชม
เอ้า
ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูครับอีกตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งนะ โอ้ขนลุกนะท่านผู้ชมเดี๋ยวก็ก็อยากจะเล่าที่มาที่ไปให้ฟังแป๊บนึงนะโอ้เดี๋ยวครับ คือมีความรู้สึกว่า พานเพิ่นต้องขอไหม พานปูต้องขอ
แสดงว่าเป็นโดนที่โดนใจให้แวะ
อืม เอาตรงแต่เขามาจังหวัดเลยต่อหรือยังไงเขาต้องขอได้อ่ะ
แม่นครับผ่านเส้นทาง
ต้องมาหาเพิ่นเขาต้องมากราบไหว้เพิ่น เอาปังๆเด้อปูเด้อ อ่า คือยังเพ่งกันล่ะ มันวะ เอาตรงๆ อืมรางวัลที่หนึ่งเลย
นะ
รางวัลที่หนึ่งเลยปูเด้อจัดปังๆโลดเออ พอพุทธพอทุกมือนี่โอ้ยปูเอ้ยความทุกข์ยากความลำบากครัวเฮียนแต่ละครัวเฮียนเนี่ย แต่มันยากครับเนาะอาต่อยเนาะ ยากเรื่องเดียวแหละเรื่องเงินนี่แหละปู เออทุกมือนี่ก็ใส่ชีวิตก็ต้อง เรื่องเดียวแหละปูที่คนที่มาขอโชคขอลาภกับปูเนี่ย
เอ้าเพิ่นมีปืนปืน
โอ้แมนยูอาต่อย
ปืนผาหน้าไม้บ่เพิ่น
แมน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  คำว่านะตรง
ปู่เพิ่นมักปืน
อาวิน มีความรู้สึกว่า เอาเบิ่งเด้อมีความรู้สึกว่า ปูอยากที่ ให้มาทำความสะอาดให้ปูอะ
เออปืนใหญ่
เนาะ เรื่องง่ายหลาย
เพราะว่าอามีความรู้สึกนะ อยากให้มาจัดเก็บจัดแจงให้เพิ่นไหมไหม
ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับท่านผู้ชมนะซึ่งคือหนึ่งมันก็เป็นคืน เอาของวดขอปูงวดนี่เอาเดี๋ยวดูแลมาจัดให้เลย อ่า ของวดนี้อ่า เดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้ลาภจากปูแหละเพิ่นได้จัดให้ปูแน่นอน แต่ปูเด้อ ตรงตรงปังปังเอาวินมาไป
เป็นคนไหนก็เนี่ย
อ่าท่านผู้ชม เลขธูปไม่หมดแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูเลขธูปกันเนาะ เอาไปเอาวิน มาหมดไปเลย หมดแล้วเนาะไปท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูเลขธูปกันครับผมโอเคครับตามนั้นครับ
นะครับท่านผู้ชม
ไปครับท่านผู้ชมนะครับ ไปดูเลขธูปนะครับผมนะ
เลขธูปที่ได้นะคะปู่เพิ่นให้แล้วเนาะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมก็ เดี๋ยวจะมาเบิ่งไอ้เลขธูปดีกว่า
สามแปดสองเนาะค่ะท่านผู้ชม
อ่า
สามแปดสอง
ไฟฉายข่อยฮอนเลย เดี๋ยวให้มาวินครับว่าต่อยดูเลขธูปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูครับผม นี่นะครับ อ่าสองห้าสามหก ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือน่าจะเป็นศาลเก่าเดี๋ยวนะผมขอเปิดไฟก่อน อ่า น่าเป็นศาลเก่าปู่นะครับศาลเก่าที่เพิ่นมาตั้ง ที่ ชาวบ้านเพิ่นมาตั้งนะครับ ตรงนี้ท่านผู้ชมศาลปู่ตาแห่งนี้นะครับ อ่าก่อนจะถ้าถ้าเรามาจากจังหวัดเลยนะทางนู้นมันจะเป็นทางจังหวัดเลยทางเพชรบูรณ์ที่เราเข้าไปกันนะแล้วก็มุ่งหน้าไปทางเนี้ย มุ่งหน้าไปทางนี้จะเป็นอ่าชุมแพขอนแก่นนะครับผมนะ นี่อันนี้คือบริเวณรอบๆศาลปู่นะครับ ที่มีไม้มามัดโยงสินะครับ ตรงนั้นก็เป็นต้นกล้วยตรงนั้นก็เป็นหนองน้ำนะครับ คือคือพูดง่ายๆท่านผู้ชมขนลุกมากๆเพราะว่า แบบ ผมจะพูดยังไงดี คือ มันมีแต่ผ้าสีแดงซึ่ง เหมือนมีมนต์ขลังอะไรอยู่อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เหมือนมี ผมพูดไม่ออกท่านผู้ชม ตัวนี้ผมขนลุกมาก นะครับ ถ้าจะเป็นด้านด้านด้านข้างนะเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาดูนะ อ่าด้านข้างก็จะเป็น น่าจะทางเข้าหมู่บ้านเขาหรือเปล่าทางเข้าซอยหมู่บงหมู่บ้าน นะครับด้านหลังนี้ก็จะเป็นป่านะครับผมนะ นี่เป็นป่าแล้วก็มีมีศาลปู่ที่อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า แต่ผมไม่รู้ว่าด้านหลังนี่มีอะไรอีก นะครับอ่า น่าจะเป็นป่า นะครับคือเป็นป่าทึบหมดเลยท่านผู้ชม นะครับเป็นป่า อืมนี่ ศาลปู่เพิ่นก็จะอยู่ตรงนี้ ขนลุกจริงๆท่านผู้ชมเอ้ย ขนลุกแรง อืมอะไรหล่น อืม อ่า เอาอาอย่างอา
เขาก็ต้องเฮ็ดไฟแก่เนาะ
โอ้
ต้องไปศาลนั่น ถ้าไฟบ่แก่เนาะ
อืม
คือจั่งคนโพดน่ะต่างออกมา
อ๋อครับค่ะครับค่ะ
เออ
แม่ยุ่แม่ยุ่แม่ยุ่อา
อันนี้เป็นเกี้ยว
อืม
อืม
เนี่ย
เราเด็กไม่เกี่ยวหน้ากับนี่นะครับ ผมเห็นเป็นเจ็ด ท่านผู้ชมเห็นตัวไหนก็ดูนะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เห็นไหม อ้าว ได้มาเหรอ เลขทูบได้มาสามแปดสองอ๋อสามแปดสองท่านผู้ชม นะครับ
เจ็ดสาม เจ็ดเก้า เจ็ดมีศูนย์ เก้า
อืม
มีหก
อันนี้อาอาช่องเลย
หรือว่าเป็นหนึ่งก็ได้
ที่ช่องทางในนะ อ๋อไอ้ที่ว่าเลขอาจารย์เพิ่น
ปวกไม่ค่อยปวก
อ่าเป็นมาแล้วครับผู้ชมนะ นี่
อืม
เดี๋ยวอ๋อบางนี้ เจ็ดหกเดี๋ยว
เวลาเป็นเจ็ดเป็นหกเป็นเก้า
เจ็ดหกเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าหกบ่
แม่นรู้เอาเอาเอา
เจ็ดเก้าหกเลย เออ
คุณบอกเขาด้วย
แม่นเจ็ดเก้าหกหรือเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งหก อะไร
เป็นไปได้
อืม คนลุกเลยท่านผู้ชมเอ้ยนะครับ แต่ว่าหรือว่าปู่เพิ่นยังบ่ทันได้มีรูปปั้นเด้ นี่ท่านผู้ชม อืม ไปโอเคครับผม ท่านผู้ชมนะครับ ผมขอออกก่อนละท่านผู้ชมเลย ไป
ทีมงานก็เรียก
อืม
ศาลปู่ตา
เอานะครับ แม่น ตอนนั้นนะครับท่านผู้ชมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ มาวินชาแนลป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับผมนะ ที่ศาลปู่ตานะครับอ่า อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับผมท่านผู้ชมนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า อี พี หน้านะครับ ท่านผู้ชมเอ้ยสังเกตดีนะถ้ามาเจอศาลที่ไหนแห่งใหม่ตรงนี้ เลขมักสีเขาเด้อท่านผู้ชมเอ้ยอย่าพลาดเด้อนะครับผมนะไป ท่านผู้ชมครับเอาตามนะครับผมหนุ่มอาร์มคนเดิมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับค่ำคืนนี้ครับขอให้ทุกชมโชคดีนะครับผมนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม โชคดีครับ เฮงเฮงรวยๆครับผมสวัสดีครับ